กลับมาในเบรกที่ สาม ของรายการตรงนี้หน้าจอช่อง T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬา โดยพี่เชาชาวลิตจำดอนผู้ดำเนินรายการ ในเบรกสุดท้าย เราไปติดตามกีฬาประเพณีงานสารทเดือน สิบ ฟุตบอลปักษ์ใต้ครับ ปีนี้จัดเป็นปีที่ แปด สามสิบสอง ทีมหลากหลายแตกต่างสมาคม จังหวัดในภาคใต้ หรือต่างอำเภอส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอเวนิวฟุตบอลคลับตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี สถานที่แข่งขันตรงนี้มี สาม สนามขนาด เจ็ด คน บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
สร้างความรักความสามัคคีนะครับของชาวใต้นะครับที่อาศัยอยู่ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานบุญสารทเดือนสิบนะครับประจำปีนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ เราได้จัดเป็นครั้งที่ยี่สิบห้านะครับวันสารทเดือนสิบนะครับแล้วก็กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์นะครับในงานนะครับมีศิลปินนะครับมีอาหารมากมายนะครับให้เราได้เที่ยวได้ชมกันนะครับ ศิลปินนะครับให้ชมฟรีตลอดงาน
เป็นเลขาฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลปักษ์ใต้ครับได้เชื้อเชิญร่วมทำบุญในงานสารทเดือนสิบณที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และเชื้อเชิญไปชมไปเชียร์ฟุตบอลปักษ์ใต้ครับชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาแห่งศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวใต้ทุกทีมมุ่งมั่นคัดเลือกนักฟุตบอลฝีเท้าดีเข้าร่วมทีมแบบนี้ทุกๆปีครับ
สมาคมชาวนครศรีธรรมราชก็ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล ปักษ์ใต้ครับครั้งที่แปดปีนี้สมาคมชาวนครศรีธรรมราชเรามีความตั้งใจนะครับที่จะเข้าร่วมกับสมาคมชาวปากใต้ที่
อยุธยาชาวใต้เราปีนี้เป็นไงบ้าง
ปีนี้มีความพร้อมมากนักเตะส่วนมากพี่ๆน้องๆที่ทำงานในเขต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
พูดถึงบรรยากาศของฟุตบอลปักษ์ใต้แปดครั้งแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ถามว่า บรรยากาศก็โอเค ก็ได้พบปะพี่น้องชาวใต้
รุ่นนั้นรุ่นเดียวใคร
พี่ชรินปานสิริสมชายทรัพย์เพิ่มพี่วรวุฒิแดงเสมอพี่เมาสมปองนันทประภาสินเพิ่งมาครั้งแรกประทับใจมากเพราะว่าดูบรรยากาศได้เห็นบรรยากาศแล้วคนใต้ล้วนๆนะคนใต้ทั้งนั้นรู้สึกว่า อบอุ่นและมีความสุขครับพี่
น้ำหนักสิบเอ็ดคนใช่ไหมอดีตทีมชาติไทยจากสโมสรกรุงไทยโอ้โหอัตภพร นิรันตถิต
วันนี้เป็นเกมแรกของสิงห์บางกอกด้วย แล้วก็เราต้องมาเล่นรุ่นอาวุโสก็เลยเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะพี่เพราะฟุตบอลสมัยนี้เล่นเป็นหมดอยู่ที่จังหวะรูปแบบการเซตเกมเซตเกมเซตอะไร พูดถึง ระบบบอลบอลใต้มันก็มีสไตล์อีกแบบ
นะครับก็เป็นการสานสัมพันธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นเราในนามของจังหวัดปัตตานีและก็เป็นตัวแทนของจังหวัดปัตตานี พวกเรารู้รักสามัคคีกันทุกคน ปัตตานี ปัตตานี ปัตตานี
สุราษฎร์ธานีนัดแรกที่ผ่านมาเราก็ชนะไปแล้วครับ เกมสองเจอสิงห์บางกอกคิดว่าชนะกี่ศูนย์ดีครับ แน่นอนแน่นอนนะชนะแน่นอนเหมือนเดิมครับ
ให้กับทุกๆทีมนะฮะเดี๋ยวเราจะมายืนกัน ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ครับ ทีมงานแม่บ้านครับนะฮะของทุกๆทีม
ผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับก็มาที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับตรงนี้คือสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอเวนิวนะครับซึ่งทุกๆปีนะครับการแข่งขันฟุตบอลปักใต้ครับนะครับก็จะมาจัดกันที่นี่เป็นการรวมพลคนใต้นะครับทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทุกๆหมู่บ้านนะครับเขาจะมาเจอเจอกันที่นี่ในช่วงงานศาสตร์เดือนสิบนะครับเป็นการทำบุญให้กับตายายด้วยนะครับการแข่งขันปีนี้นะครับมีทั้งหมดสามสิบสองทีมนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าทราบข่าวมาว่าจะมีนายกสมาคมแห่งประเทศไทยมาดามแป้งนะครับมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันนะครับซึ่งรายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่นะครับคงจะต้องไปติดตามและปีนี้ใครจะเป็นแชมป์สามสิบสองทีมนี้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลอดีตทีมชาติไทยอดีตสโมสรต่างๆตอนนี้นะครับทางด้านประธานมาดามแป้งก็มาถึงสนามนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับบรรยากาศในการเปิดสนามฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่แปดกันครับ
การแข่งขันฟุตบอลสมาคมชาวปากใต้ครับดำเนินการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในปีนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่แปดชิงถ้วยเกียรติยศของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้นสามสิบเอ็ดทีมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมความสามัคคีในหมู่สมาคมและชมรมต่างๆที่เป็นเครือข่ายของสมาคมชาวปากใต้ รวมทั้งเพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพแก่ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานบุญศาสตร์เดือนสิบของสมาคมชาวปากใต้ประจำปี สองห้าหกเจ็ด
สถิติคนที่ชอบฟุตบอลบ้าฟุตบอลมากที่สุด สนามแตกมากที่สุดเนี่ยอยู่ในภาคใต้ และวันนั้นวันเปิดซองนะคะก็สงขลาก็เป็นผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการจัดงานคิงคัพดีใจแทนพี่น้องชาวใต้ ขณะนี้เนี่ยทีมในไทยลีกหนึ่งเนี่ยยังไม่มีทีมจากปากใต้ ทีมไทยลีกสองมีนครศรีธรรมราชนะคะแป้งก็เข้าใจความยากลำบากมันคือที่รวมใจ และยิ่งเห็นวันนี้นะคะแป้งพูดเลยนะคะจากวัตถุประสงค์ของการจัดเนี่ยท่านใช้ฟุตบอลเนี่ยเป็นความเชื่อมสามัคคีเชื่อมความสุข เชื่อมความห่างไกล แล้วก็ดึงเด็กๆเยาวชนของท่านเนี่ยให้ห่างไกลจากอบายมุขจากทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งดีใจมากวันนี้เนี่ยมีสองภารกิจในตอนเช้านะคะก็ cancel ไปอันหนึ่งเพื่อที่จะมาเปิดงานนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ สามสิบเอ็ด ทีม สามสิบเอ็ด ทีมนะคะก็เยอะมากนะคะแล้วก็ดีใจได้เจอหลาย ๆ ท่านด้วยกันนะคะก็ยินดีเสมอนะคะพี่น้องชาวภาคใต้นะถึงแม้แป้งจะไม่ได้เป็นคนใต้นะคะแต่ก็อยากจะบอกว่าคนใต้น่ารักจังหู้
นะไอแรมหินครับจากสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ทุกคนได้มาเล่นได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้น มีความสุขมากๆครับกับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
เจ๊มาดามแป้งเขาทัก พี่สมพงษ์ว่าไง
อ๋อผมแนะนำตัวเองก่อนครับ ว่ามาดามจำผมได้ไหมครับ ผมเคยทำสิบ หกปีผู้หญิงกับมาดามครับเขาก็บอกค่ะค่ะค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทุกทีมทุกสมาคมนะครับวันนี้มีพี่ใหญ่สุรพลเลอวิสิทธิ์อุปนายกคนที่หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับพี่น้องชาวปากใต้นักฟุตบอลทุกคนนะครับสำคัญที่สุดครับก็คือความรักความสามัคคีความเป็นปึกแผ่นของพี่น้องชาวใต้เราทุกคน
ปีนี้เราหวังว่าเราจะได้เข้าชิงทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่ผนึกกำลังรวมตัวของนักเตะภาคใต้นะครับฉะนั้นผมคิดว่า ครั้งนี้สนุกสนุกแน่นอนครับได้ชิงแน่นอน
ผมเองก็เป็นรองประธานชมรมพิมลราชนะครับปีนี้พิมลราชจัดมาเต็มนะครับคิดว่าน่าจะแชมป์แน่นอนครับเพราะเราผิดพลาดมาหลายปีแล้วนะครับปีนี้แก้เกมมาอย่างดีครับและก็ได้สตาฟโค้ชมาในทีมงานก็หลายคนนะครับแล้วก็มีตัวนักเตะทุกรุ่นตอนนี้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเตะได้ตลอดนะครับ
พิมลราชเรานะครับมีความพร้อมนะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับจากท่านสุรพลเลอวิสิทธิ์นะครับอุปนายกสังคมชาวปากใต้นะครับและก็ว่าที่ร้อยตรีสิทธิพรบานทิพย์นะครับประธานอำนวยการนะครับมาให้กำลังใจพวกเราด้วยวันนี้ครับก็คิดว่าวันนี้ ช่วยเชียร์พวกเรากันนะครับคิดว่าแชมป์แน่นอนครับวันนี้นะครับ
สำหรับทีมพิมลราชในปีนี้เราก็ได้คัดสรรนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเรามีอดีตทีมชาตินะครับปีที่แล้วทีมเราของชาวใต้พิมลราชบางบัวทองเราได้อันดับสาม
ดีใจและยินดีครับที่ ได้มาร่วมกิจกรรมได้มาเจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
พงศธรเทียบทองอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและนักฟุตบอลของทีมพิมลราชบางบัวทองได้ให้เกียรติกับเราสัมภาษณ์ในครั้งนี้ การแข่งขันฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่แปดเดินทางมาถึงช่วงเย็นๆก็ได้คู่ชิงชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการพบกันระหว่างชมรมนักธุรกิจชาวใต้พบกับทีมเคียนซาจากสุราษฎร์ธานีเกมสูสีบทสู้กันอย่างสนุกแต่ก็ไม่สามารถยิงประตูกันได้จบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ต้องดวลจุดโทษผลปรากฏว่าชมรมนักธุรกิจชาวใต้ดวลจุดโทษเอาชนะไปสามประตูต่อสองครองแชมป์ฟุตบอลปักใต้ครับครั้งที่แปด
โอ้โห นี่นะครับ
บนถนน ที่ยาวไกล มอง
บอลปักใต้มันเริ่มพัฒนาขึ้นนักเตะมีศักยภาพมากขึ้นเพราะงั้นปีหน้าน่าจะสนุกกว่านี้นะครับครั้งที่เก้าก็ลองติดตามนะครับ
ปีหน้ายากลำบากสำหรับเราวางแผน
คือการป้องกันแชมป์ยากแน่นอนครับเพราะรักษาแชมป์เนี่ยมัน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 ยากมากเพราะว่าทุกทีมก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นมาผมเนี่ยนะของประธานชมรมธุรกิจก็ต้องพัฒนาทีมขึ้นมาอีกไม่ใช่อยู่ขนาดนี้เราก็ต้องปรับตัวนักเตะหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมจุดจุดอ่อนจุดบกพร่องเราครับ
ขอ ให้เธอ จงเข้มแข็
แม้แป้งจะไม่ได้เป็นคนใต้นะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าคนใต้น่ารักจังหู้
แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใด มืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน